เก็บเอาดอกกระเทียมป่า ดอกกระเทียมป่าพี่น้อง กระเทียมป่าปีสองพัน ยี่สิบห้า สวยงาม ตามท้องเรื่อง แต่ดอกงามๆ สวยงามตามท้องเรื่อง อุ้ยงามคัก มีแต่ดอกมุกๆพี่น้องดอกกระเทียมป่า ตายมือไก่พี่น้องจ้ะดอกกระเทียมป่า อยู่ประเทศเยอรมัน งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง